สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ แล้วก็มาตามมาต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลของวันที่ 25 ก่อน ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจาก 0 ถึง 9 ก็คัดได้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับมาดูลาวสามัคคีเนาะผลออก 88651 นะครับ 88651 นะครับก็เข้าที่เลข1เนาะนะครับ1วิ่งรูดนะครับไม่เข้าตัวเน้นนะครับ ก็ถือว่าแนวทางเจาะไม่เข้านะครับเข้าวิ่งรูดอย่างเดียว ต่อที่สามัคคี VIP นะครับผลออก 58215 นะครับออกสลับกันเลย1551เนาะนะครับก็ตัวเดียวกันนะครับแต่แนวทางของผมหลุดเนาะ สำหรับสามัคคี 73 ไม่มานะครับ ส่วนลาว VIP นะครับ มันสลับกัน เอา 34 ไปออก V นะครับ ส่วนของ V 82 ตัวตัดเล่น กลับมาออก สามัคคีสลับกันก็ถือว่าหลุดเหมือนกันนะครับสามัคคี VIP ผลออก 834 18 นะครับ ก็มีแค่ตัวประกบเลข 1 ตัวเดียว ส่วนตัวนี้ก็มีตัวประกบเลข 5 ก็มีแค่นี้เนาะนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับช่วงนี้แนวทางของผมหลุดนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก FC ทุกท่านด้วยครับ นี่ก็พูดเกือบทุกคลิปแล้ว <laughs> ขอโทษจริงๆนะครับสำหรับแนวทางเนาะนะครับ เรามาตามกันต่อนะครับสำหรับวันที่ 26 เดือน 11 นะครับ 2568 กับลาวสามัคคี วันนี้เลขเด่นนะครับเลขเด่น เลขหนึ่งได้ 5 กับ 1 นะครับ ผมเน้นให้ที่เลข 1 เนาะใครชอบเลข 5 จับที่เลข 5 นะครับ ส่วนตัวประกบ มันชนกันที่เลข 5 ไม่เป็นไรเนาะเผื่อออกเบิ้ลนะครับ 3 4 5 ส่วนได้เลข 1 ก็จับที่ 1 3 1 4 1 5 ส่วน3ตัวผมจับไปที่ 013 วันนี้ขออนุญาตใช้หมึกสีเดียวกันเลยเนาะนะครับเพราะว่า ปากกาผมหมดหมึกวันนี้ เน้นที่เลข1นะครับ ส่วน ชุดนี้นะครับตัวนี้เลยเนาะนะครับ13นะครับก็ต่อที่สามัคคี VIP วันนี้เลขเด่นนะครับเลขเด่น ได้เลข5กับ6นะครับ ก็เน้นในที่เลข5นะครับ เน้นในที่เลข5ส่วนตัวประกบ7 8 9นะครับ7 8 9ก็จะได้57 58 59ครับก็เน้นในที่57นะครับ ส่วน3ตัวผมจับให้ที่157ครับไปกันต่อที่ลาว VIP เลขเด่น ได้4กับ5นะครับ ส่วนจุดนี้ผมเน้นในที่เลข4นะครับใครชอบ5จับที่5เนาะนะครับเลข4ตัวประกบ2 3 8 2 3 8ครับก็จับไปที่4 2 4 3 4 8ครับตัวที่ผมเน้นในก็คือ4 2อันนี้ผมไม่ได้ใส่กรอบให้เนาะ เน้นที่เลข4ส่วน3ตัวผมจับให้ที่6 4 2หรือใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะ ครับ กับก็ตามนี้เนาะแนวทางนะครับ ใครที่รับแนวทางก็เตรียมแคปเอาไว้นะครับ วันนี้ขออนุญาตเติมสีนิดนึงนะครับให้มันตัดสีหน่อยเพราะว่าปากกาผมหมดวันนี้ แล้วก็ตามนี้ใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท่านนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC ทุกท่านโชคดีนะครับในวันที่ 26 เดือน 11 2568 โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ